สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง UNIQUE CAR AUTO ช่องที่รวมข่าวเทคโนโลยีรถยนต์ และอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยที่สุดของโลก วันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดนวัตกรรมทางทหารจากประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ T-34 Missile รุ่นใหม่ล่าสุด ขีปนาวุธที่กำลังทำให้ทั้งเอเชียต้องหันมามอง แรงดันสูงพลังทำลายเหนือระดับและราคาที่น่าตกใจ อย่ากระพริบตาเพราะนี่คือเทคโนโลยีแห่งอนาคตจากดินแดนแห่งรอยยิ้ม เสียงบูมบวกโลโก้ช่อง UNIQUE CAR AUTO ปรากฏพร้อมเสียงเอฟเฟกต์จรวดพุ่ง เสียงบรรยาย ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของกองทัพไทย เมื่อมีการเปิดตัวระบบขีปนาวุธใหม่ที่ชื่อว่า T-34 Missile ซึ่งถูกพัฒนาในประเทศโดยวิศวกรไทยร่วมกับทีมเทคนิคจาก Eastern Defense Lab เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านความมั่นคงและลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ นี่คือความภาคภูมิใจของชาติไทยที่พร้อมยืนเทียบชั้นกับประเทศมหาอำนาจทางทหารทั่วโลก T-34 Missile เป็นขีปนาวุธทางยุทธวิธีรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายได้ทั้งทางบกและทางอากาศ สามารถยิงได้จากแท่นติดตั้งบนรถหุ้มเกราะหรือฐานยิงภาคพื้นดิน โดยมีระยะยิงสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าก้าวกระโดดอย่างมากจากรุ่นก่อนหน้า ส่วนหัวรบของ T-34 ถูกออกแบบให้รองรับได้หลายประเภท ทั้งหัวรบระเบิดแรงสูงหัวรบเจาะเกราะและหัวรบควบคุมด้วยคลื่นแม่เหล็ก ทำให้สามารถปรับใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ ตั้งแต่การป้องกันชายแดนไปจนถึงการปฏิบัติการเชิงรุกในสนามรบ แต่จุดเด่นที่ทำให้ T-34 Missile กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลก คือระบบนำวิถี เอ ไอ อัจฉริยะซึ่งใช้ระบบ Smart Lock on Target ที่สามารถจดจำเป้าหมายแบบเรียลไทม์ลดโอกาสการพลาดเป้าได้มากกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์พร้อมติดตั้งกล้องตรวจจับอินฟราเรดและ Thermal Vision สำหรับการยิงกลางคืน หรือในสภาพอากาศที่มองเห็นยาก สิ่งนี้ทำให้ขีปนาวุธไทยรุ่นนี้ ขึ้นแท่นเทคโนโลยีชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทันที พูดถึงดีไซน์ T-34 Missile มีโครงสร้างภายนอกที่ดูแข็งแกร่งแต่มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะใช้วัสดุคอมโพสิตนาโนอลอยที่ทนต่อความร้อนสูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย องศา และสามารถต้านแรงสั่นสะเทือนได้ระดับ G-force ห้า เท่าทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในยังคงเสถียรแม้ในขณะเร่งความเร็วเต็มที่ ส่วนระบบขับเคลื่อนของขีปนาวุธนี้เป็นแบบ Dual Stage Hybrid Booster ที่ใช้เชื้อเพลิงผสมระหว่างของแข็งและของเหลว เพิ่มแรงดันต้นน้ำให้พุ่งเร็วขึ้น และรักษาความแม่นยำแม้ในความเร็วเกินแมค สี่จุดสอง หรือกว่า ห้าพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าเร็วพอที่จะตัดผ่านอากาศได้เหมือนสายฟ้า ในแง่ความปลอดภัยทีมพัฒนาได้ติดตั้งระบบ Auto Abort ที่สามารถหยุดการทำงานของขีปนาวุธได้ทันทีหากมีการตรวจจับความผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นการแทรกสัญญาณหรือการรบกวนจาก electronic warfare จากศัตรูสิ่งนี้ช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุระหว่างการทดสอบและปฏิบัติการจริง เมื่อพูดถึงราคา T-34 Missile ในปี สองพันยี่สิบหก มีการประเมินว่าอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งหน่วย หรือราว หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาทไทย แต่ที่น่าสนใจคือประเทศไทยสามารถผลิตชิ้นส่วนได้เองกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดทำให้ต้นทุนต่อหน่วยลดลงอย่างต่อเนื่อง คาดว่าในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ราคาจะลดเหลือเพียง สามจุดแปด ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ใกล้เคียงกับขีปนาวุธของรัสเซียและเกาหลีใต้ รัฐบาลไทยยังตั้งเป้าที่จะส่งออก T สามสิบสี่ Missile ให้กับพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์โดยคาดว่าจะสร้างรายได้เข้าประเทศกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีนับว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ในแง่ขององค์การใช้งานจริงกองทัพไทยได้เริ่มทดสอบยิง T สามสิบสี่ ที่ฐานทัพจังหวัดสระบุรีเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบหก และผลทดสอบแสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธสามารถล็อกเป้าหมายได้แม่นยำ เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในระยะ สี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะยิงที่ถือว่าไกลที่สุดในภูมิภาค การควบคุมการยิงทำผ่าน Command Center ด้วยระบบดาวเทียม จี โอ Thai Link ที่พัฒนาโดย Cat Telecom ร่วมกับกองทัพไทยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน เสียงบรรยาย สิ่งที่ทำให้ T สามสิบสี่ แตกต่างไม่ใช่เพียงความแรงหรือความเร็ว แต่คือความสามารถในการรบรับใช้กับสถานการณ์จริง ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันพื้นที่ยุทธศาสตร์ การตอบโต้ภัยทางอากาศ หรือการสนับสนุนภารกิจสันติภาพระหว่างประเทศ ทั้งหมดนี้ทำให้ T สามสิบสี่ Missile กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของเทคโนโลยีไทยในยุค เอ ไอ Defense ในอนาคตรุ่นอัปเกรดของ T สามสิบสี่ หรือ ที สาม ซี เอ คาดว่าจะมาพร้อมระบบนำวิถี Quantum Navigation และหัวรบพลังงานแม่เหล็ก Magnetic Pulse ซึ่งจะเพิ่มพลังทำลายได้มากขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์และลดระยะเวลาการตอบสนองเหลือเพียง หนึ่งจุดสอง วินาทีหลังจากล็อกเป้าถือเป็นเทคโนโลยีที่ทั่วโลกกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด ปิดท้ายเสียงบรรยายด้วยโทนเร้าใจ ปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ซื้อเทคโนโลยีทางทหารอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นผู้สร้างอนาคตแห่งการป้องกันประเทศด้วยมือของตนเอง T สามสิบสี่ Missile คือเครื่องพิสูจน์แห่งยุคใหม่ของความภาคภูมิใจไทย ที่พร้อมทะยานไปข้างหน้าในโลกของเทคโนโลยีป้องกันภัยสมัยใหม่ เสียงขีปนาวุธพุ่งออกภาพ slow motion พร้อมโลโก้ Unique Car Auto ขึ้นบนจอ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Unique Car Auto ที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกเทคโนโลยีระดับโลก ทั้งรถทั้งขีปนาวุธและอนาคตของโลกอัตโนมัติ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ